วันนี้ผมมีของเล่นตัวใหม่ครับ เป็นตัวเจ้าโวลต์มิเตอร์กับแอมมิเตอร์นะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้เวลาเราปรับไฟเนี่ยนะครับ ก็สะดวกครับ ไม่ต้องใช้มิเตอร์มาคอยจับแล้วนะครับ ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ จะเพิ่มจะลด ดูตรง เจ้าตัวนี้ได้เลยครับ นี่ผมตั้งเอา 12 โวลต์แล้วกัน โอเคนะฮะ ผมเทียบกับมิเตอร์จริงแล้วนะฮะ ก็ตรงนะฮะ ข้างบนเป็นโวลต์นะครับ ข้างล่างเป็นแอมป์นะครับ เวลาต่อนะครับ สายไฟมันจะเป็นอย่างนี้ จะมี ตรงนี้ครับ ต่อเข้ากับไฟ 12 โวลต์ครับ โดยเหลืองกับแดงเนี่ยต่อเข้าไฟบวก ดำต่อเข้าไฟลบครับ แล้วก็อันเนี้ย เป็นวัดกระแสนะครับ เส้นใหญ่เนี่ยแดงดำเอาไว้ต่ออนุกรมกับไฟออก นะครับ ไฟออก 12 โวลต์นะครับ โดยต่อผ่าน ขั้วลบครับ เนี่ย วิธีการต่อเนี่ยดูคู่มือจะเข้าใจง่ายกว่าครับ อันนี้ก็สะดวกดีนะฮะ ลองไปหามาใช้ดูครับ จะได้รู้สถานะของ switching เราด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ทำงาน หนักมากน้อยแค่ไหน แล้วก็แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ